สามนาที ต่ออาวุธเลย
ต่อไปตรงตรงจากคลองเตย คลองเตยสตรีทส่งเข้าประกวดนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับไตตั้นพ่อชื่อตั้มสลัม
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับอยุธยาด้านซ้ายมือของผมชื่ออะไรฮะ
ไตตั้นพ่อชื่อตั้มสลัมครับ
โอเคครับผมทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
ก็เป็นทหารอยู่ด้วยครับ
โอเคครับมีอะไรจะสะกิดกับคนข้างๆไหมฮะ
เขานักมวยแม็กครับ ผมมวยวัดครับ ก็ ให้เกียรติผมด้วยการชกด้วยกันเต็มที่ที่สุดไม่ต้องอ่อนข้อให้ผมครับผมครับ
โอเคครับผม
ต้องอย่างนี้
ขวามือนะฮะชื่ออะไรครับผม
พงษ์พัฒน์ก๋วยเตี๋ยวเรือวัดเสนาครับ
ครับผมทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
รับจ้างครับ ลงไม้ครับพี่
โอเคฮะมีอะไรจะตอบไหมครับ
เต็มที่ครับ
โอเคครับผมเต็มที่นะฮะ และต่ออย่างนี้ขอให้พวกคุณสู้อย่างเข้มแข็งและแสดงจิตวิญญาณนักสู้ในตัวคุณออกมานักสู้เดินหน้าเข้าหากันครับ
ขอพี่ใจปัญญา
ครับผมใส่ฟันยางครับผม โอเคครับใส่ฟันยาง ครับผมมีเวลาให้คุณสามนาทีนะฮะมีอะไรแสดงมันออกมานะครับผมผมสั่งหยุดคือหยุดโอเคนะครับ
มีข้อมูลเข้ามานะครับว่ากางเกงดำเนี่ยเคยต่อยมวยรายการใหญ่ครับและได้คู่ดูเดือดแห่งปีไปด้วยครับ
โอเคครับ นักสู้ชนหมัดครับ โอเคครับผมแยกไปคนละฝั่งเลย
วันนี้จะมาเจอกับมวยสตรีทครับส่ง
ชิดมุมเลยครับ ชิดมุมเลยชิดมุมเลย
เข้าประกวดครับมาดูกันครับคุณผู้ชมครับ
ซ้ายพร้อม
ไตตันนี่ก็เจองาน
ขวาพร้อม
นะฮะ
ไฟ
แข็งนะครับดูว่าจะรอดไปได้หรือเปล่า
เอาละครับปรบมือเป็นกำลังใจทั้งคู่หนึ่งที เอาละมวยดูเดือดไปยังไงครับนักมวยชายปะทะกับมวยสตรีทโอ้ยเข้มว่ะคู่นี้เข้มว่ะ
อุ้ย
คุณผู้ชมความมันกลับมาแล้วครับเวทีแห่งนี้ความมันแล้วครับ เล่นของสูงครับ แห่งปี จากคลองเตยสตรีท ไตตั้นพ่อชื่อ
โอเค สวยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไตตั้นนี่จะได้เปรียบ
ไอ้พร้อมพร้อมไป
ยาว
มาแล้วฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออาจจะมีความเก๋าหรือประสบการณ์ที่มากกว่า
ไตตั้น
เดินได้เดินเลยครับมีเวลาสามนาที ไม่มีอะไรจะเสียเดินมา แสดงมันออกมาเลย
ในเวทีประเทศไทยข้างถนนไว้วันนี้
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เดินเลยครับเดินเลย
เตี๋ยวไม่เตี๋ยวไล่พี่ไตตั้น ไตตั้นยังไง
จดจดจ้องจ้องแล้วเหลือเวลาอีกสองนาทีเท่านั้นนะต้องเอาคืนแล้ว
คลองเตยสตรีทส่งเข้าประกวด
ยังสมดีกีนักมวยชายคู่ดูเดือดไหม
เวลาเดินเรื่อยๆนะครับ
เอาหน่อยเอาหน่อย
มวยหนึ่งยกจะทำยังไงกับมวยหนึ่งยก ไปแลกกันไปครับ
ไปตั้งแก้
ของสูง
เรื่องเปิดจากสลัมนะ
วงในเป็นยังไงอ่าแยกออกไป
แยก โอเคครับผมสวยเดินมาหน่อยมาหน่อยพร้อมพร้อมไป
หนึ่งนาทีครึ่งเท่านั้นนะจะให้เต็มที่ครับทั้งคู่ฮะ เวลาผ่านแล้วผ่านเลยครับมีอะไรต้องใส่นะครับ
อย่าถอยเยอะครับอย่าถอยเยอะเดี๋ยวออกเวที
จะดุเดือดสมคำร่ำรือหรือเปล่าก๋วยเตี๋ยวเรือกวักมือออกมาติดกลางเวที
ออกอาวุธหน่อยครับออกอาวุธหน่อย
ตั้งใจเหลือตลอด
แสดงออกมาเลย
เออ เอาแล้วครับเอาแล้วเอา
แยก
แยกกันไปครับไม่เล่นวงในกันเลย
สวยครับ พร้อม
เหลือ
พร้อมไป
อีก ทีเท่านั้นครับหนึ่งนาทีแล้วอย่าเปิดต้องเปิดให้เปิด
นาทีสุดท้ายครับ
หนึ่งนาทีแล้วไปแล้ว
เดินได้เดินครับไม่มีเลเสียครับ
แล้วตี
เดินเลยครับเดินเลย เดี๋ยวจะเสียใจที่หลังนะ
สี่สิบวินาที
อย่าปานีไตตั้นบอกอย่าปานีผม
มีเท่าไหร่ต้องใส่นะฮะ สามสิบวิสุด
พร้อมนะพร้อมนะหายใจแป๊บนึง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 ผมให้เวลาหายใจ
ระหว่างไตเติ้ลและพงษ์พัฒน์ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะครับจะเป็นยังไง
โอเคครับพร้อมนะครับตั้งการ์ด ตั้งการ์ดครับ
สิบวิ
โอเคครับพร้อมตั้งการ์ดนะฮะพร้อม
แต่งที่
พร้อม
นั่นคือการแสดงความเคารพกันบนเวทีครับ
ไป
สามสิบวิสุดท้าย
สามสิบวิแล้ว
สามสิบวิสุดท้ายเอ้ย สิบห้าวิสุดท้ายครับ ครับสวย
โอ้
ถามความบอกความรู้สึกกันหน่อยอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งบอกความรู้สึกหน่อยทางนี้เป็นไงบ้างครับเต็มที่ยัง
เต็มที่ครับพี่
สุดสุดยอดแล้วนะโอเคครับผมทางนี้เป็นไงบ้างเต็มที่นะครับไม่
เก่งมาก
โอเคครับสุดยอดแล้วครับ ดูแลด้วยฮะ
จัดหนักมึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าไหนจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือ Fight Club ในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบความสะใจแบบเลือดเปื้อนหน้า ไม่สนแล้วว่าเหงื่อใครแม่งจะไหลมาเปื้อนเสื้อผ้าในตอนนี้กูอยากจะฟัดศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าจะฟัดก็ฟัดกันเลยไอ้สัตว์มึงอย่ามาทำเรื่อง